ตะกี้ผมต้องขอโอเคครับตะกี้ผมก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าตะกี้ผมเผลอไปกดผิดไงเออ
ไม่ใช่ว่า
เผลอเผลอไปกดแบบ
กูเห็นข้าง ไม่หามึง มึงมา มึงมา
เหมือนไอ้
มา
ผีมาไอ้เหี้ยนี่ตายห่า ผีมาผีมาแล้วผีมาแล้ว
ไหนวะ
ผีมาแล้วข้างหลัง ตะกี้เห็นมันกระโดดลงมา มันขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว อะไรอะ
เฮ้ยผีมา
มาฟันหน้ากูเป็นไงไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยตรงชอบย่องแย่งกูเก็บแม่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมามามาหามือ กูเข้าไปวิ่งเลย
ไอ้ควาย
เออมันอยากไปตายก่อน
ดีไม่ดี ไปวันนี้เรากูกดยิงอย่างเดียว
กูฆ่าเรือๆเลยนะอ้าวไม่เจอเลยเฮ้ยเฮ้ย จับไปเลย
ใครวะเนี่ยอุ้ยรำคาญว่ะ
ฟันเลยฟัน
เฮ้ย
มามึงเล่นกูมาฟันกัน
ตรงมันหา เฮ้ยมันโคตรนัวแหละโคตรนัว เดี๋ยวกูใช้พกกูสายพกไอ้
เฮ้ยยายายาไปใกล้
โง่
หมอม
ปล่อยมันเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันบืดแต่ว่าไม่ต้องนั่งเลยวะ
ได้ทำจะได้
เฮ้ยไอ้ห่าม มันเป็นแค่ปืนพีกระสุนเว้ย เป็นมันนะ มันจะมีพีกระสุนไม่ว่าว่า
เอาบาเลตมาดีกว่า
มึงมีบาเลตเหรอ โอ้
เวลเจ็ด
ผมว่าบาเลตบาเลตอย่างนั้น รัวๆเออ
เอ้ย อันนั้นมันเกาหลี
กูกูจะกูจะ เฮ้ยหาจะมาวะ อย่าเป็นอะไรครับกู ก็มา
อุ้ยอะไรก็มันฆ่ากู
มันก็ฆ่ากูด้วย
ห่วยควาย
มันฆ่ากูมันจะเป็นยังไง
มึงบอกมึงบอกว่า มึงฆ่ากูด้วย
มันอะฆ่ากูด้วย
อ๋อ เออโอเค speed ดีกว่าไอ้สัส เอา speed เลยตอนนี้ล่ะ
อุ้ยเหี้ย
เหี้ย
แม่งตามผู้หญิงแม่งไปหาแม่ง
ไอ้ตกอ่ะ อ่ะกูตกอ่ะนี่ทะลึ่งแป๊บ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยจะเจ็บ
ไอ้ยิงกูไม่กี่นัดกูตายเฉยเลย
คุณคุณจะวัดคุณเป็นคนเดียว
เหี้ยว่ามันไม่ได้ตาย
โอเค เป็นการตาย
เจ็บมือมีเอเค เห็น
ว้าว
ไอ
ล่อมาที
โอเคเดี๋ยวกูฆ่าให้เว้ย
ไอพีกระสุนแล้วว่าเรียนมัน
ไปเข้ากรง
ไปตรงต่อ
มึงเข้าก่อนเลย
เดินเข้ามากู
กูว่าเกลียดเลยอะ
เดินมา
ไปเข้า ไป
อีเหี้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่เข้า
นี่นี่ก่อนให้
อ่าหนีเลยหนีเลย
มาคนกูด้วยคนกูด้วยคนกูด้วย
ลองลองแบบ
คนกูดิ
กดขวดมา
กูจะเป็นผี
มาแล้วมา
กูจะไปเอามัน
จะหวนหัว
ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้ไปไปไปฆ่ามันเดี๋ยวกูจะยิงมัน ลูกศูนย์มากูก่อนเดี๋ยวเพิ่มฆ่ากู
อะเจ๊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 
มาเอ้ยอยู่ข้างบนอยู่บนหัวมึงอะคนนึงอะมึงตกแล้วมึงตกลงแล้ววิ่งหนีแล้วเห็นปะ
เจ๊เจ๊ มองไม่เห็น
นู่น
มันใช้ยาก
มาอยู่ข้างหลังมึงตัวนึง ยิงเพื่อนไปเอาโอ้โห มันวิ่งมานี่ละขึ้นบนมันกระโดดเข้ามาตรงนี้ละไอ้ข้างบนสุดก็มีนะตรงบนสุดอะ เฮ้ยไอ้ผู้หญิงเข้ามากูแล้ว เฮ้ยมีคนเข้ามาของกูเพียบเลย
ไอ้สัตว์ ไหนว่าไม่เห็นมีเลย
เฮ้ย เฮ้ยมีเมาหมดแล้ว
ไอ้ตอง
เห็นมากันเลย
ไอ้เหี้ย
ออกมาวิ่งมา ไอ้สีก็เลย
มาต้องมามาอยู่ตรงปากประตูมา
เออนี่ไง
เฮ้ยกูเจอ
ตามหนึ่ง สองหนึ่ง สี่ก็เลย ที่ ตอนนี้จะตาย
นี่
โอ้
กูว่าไปเล่นด่านตะไนเถอะไอ้เหี้ย
อะไรก็สนายครับ
โอเคต่อไปนะครับมาเล่นด่านสหิสหีกันนะครับ
ตอนนี้กูอัพปืนนี้
ต้องทำไมไม่ทำการบ้านวะ
ก็ผีกระสุนโอ้ยพรุ่งนี้ก็ทำได้นะ
เสร็จแล้ววะ
เดี๋ยวไม่กี่หน้า
นั่นไงกูว่าแล้วไอ้เหี้ยไม่เคยมันก็ถูก เอาไปกันต่อดีกว่าในด่านสไนอยู่ที่ ไปไหนอะโต้ง
เออ ไม่ตายทำไมอ่ะ ไม่ไม่ตาย เคยขึ้นไหม งานไม่เหมือนกูเลย ดูตาเราไป กูไม่รู้ตัวร้อนหรอ
หลบดีๆดิเท่ดิมาเร็วต้องมา เร็วไอ้เหี้ย ไปละ ไปละไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอาดิ
ไม่
เอาดิเอาดิมึงเอาดิ
เพื่อให้
เออ
ให้เอ็ดเป็นสมาชิกมันเป็นสมาชิกเพื่อ
เพื่อกูโหด
เพื่อมันจะตายครับกู
นี่ เสียงดังๆเลยนะครับ ไอ้เหี้ยแม่งโคตรโปรไอ้ต้อง ที่ไหนไอ้สัตว์ เหมือนกันเลยปืนเหมือนกันเลยอ่ะ ยิงดิ ได้มันเป็นอย่างนี้
เนี่ยกูทำคลิปมันคลิป แดงตัวหนึ่งสองตัว เอาปืนมา
ไม่เอา
เอาปืน
ไม่เอา
เร็ว
กูจะทดลอง กากเลยอ่ะกูยิงไม่กี่ครั้งมันตายอ่ะ เฮ้ยฮาน บาเลตเหรอ ลองนะเว้ย อยู่ตรงไปตรงไปเออนั่นแหละตรงหา เออทางนั้น ลูกพี่ อยู่ฐานแล้วเว้ย เจอละ น่ะใช้บาเลตมั่งไอ้สัส
ยิงกี่นัดตายเมื่อกี้
เอาไอ้เหี้ยออกเหรอ เซ เดี๋ยวช่วยกูด้วยฐาน ไอ้สัตว์มึงจะมากวนตีนกูตอนนี้กูก่อน ไม่
แม่งมึงอ่ะลูกกระสุนเยอะดี แต่ไม่ต้องซ่อมแซมในปืนนี้
รู้ละมันอยู่ไหนเอา มันเฉยๆเนี่ยเป็นล่อมัน
มันอยู่หลังมึง
ไม่จริง
เออเออไม่ไม่ต้องไปใกล้เลย ปืนแม่งเลย มันจะไม่ยิงนะ
ไอ้ยา
มันย่อให้ได้
กูเอาปืนอีมา
มันย่อได้ย่อได้ย่อได้ แต่ทำไม่ได้เลยกูต้องเดินละ
มาปะทะกันเลยต้อง ไม่ต้องแบบโชว์พาวเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อยู่ตรงไหนอะ
เชี่ยหันไปเจอปุ๊บเลย
ฐานใช่
ฐาน เออไม่มาไปเออเข้าไปเข้าไปเลยเออ
เดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า
เออนั่นแหละเออไปไม่ต้อง ไม่ต้อง นั่นแหละ
เล่นหัว
เล็งหัวก็เล็งหัวดีปืนอ่ะ ผมมันย้ำ
กลัว
กูบอกว่ากูเอาปืนให้
ไม่เอา
อยู่นี่ อยู่นี่ พูดถูก
ก็ดูไอ้เชี่ยแม่งใช้บาเลตไอ้สัตว์ ไป ไม่มี
งออยู่ไหนวะ
ไปทาง ล้าง โอ้
มา
ว่ามึงตายต้อง
มา มามามา
ต้องว่ามึงตาย
มา
อ้าวไม่ตายเว้ย ไอ้อยากต้องว่ามึงตายเพราะอะไรวะไม่มึงนั่งมอง
เหี้ย
โอ้โห
ย่อพอ
ที่มึงบอกไม่โหดต้อง
ไม่โหดตรงไหน
ไม่โหด ยิงสองนัดตาย
กูกูรู้มาเลย มึงมาจ้าไอ้เจ้าแค้นกู มึงมามึงมามึงมา
ไอ้ต้องมันแย่งกู
มึงอ๋อกูยิงมันโดนนัดหนึ่งแล้วกูยิงสองนัด
Fire in the hole!
สายสไนไม่เกี่ยว
เจอละต้องบุกฐานเรา ตรงข้าม
มามา
Reloading!
มาโอ้ยโอ้ย โอ้ย เอ้ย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 ย่อแม่งเลย
เออตลาด โง่อ่ะ
มานี่
มา
เจ็บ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 
โคตรกากเลย
กูหันหลังให้มันเฉยเฉย
โคโทษไม่มีเลยเหรอวะ เออมาสู้อีกครั้ง ไอสมาชิกมันก็โหดนิดเดียวไอ้เหี้ย โหดแต่ร้อยอ่ะกูว่าไอ้พวกสองคนนะ
โอ้ย ไอ้ไอ้พวกไอ้พวก เออไอเนี่ยนะ ยิงหัวมันครั้งหนึ่งมันแต่มันแค้นมันเขาอีก
<laughs> กดต่อไอ้เหี้ยนี่
ปืนมันไม่ใช่ปืนถาวรด้วย
จริงอะ
อืมปืนปืน ปืนถาวร ที่ที่บาเกต อะไรเนี่ย ไม่
เฮ้ยมันโปรปะวะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เลย
ต้องเนี่ย โอ้ยเชี่ย โอ้ยสู้ได้ไหมเนี่ย
เอา
เฮ้ยอย่ามาโปรดิไอ้เหี้ยมันยิงกูนัดเดียวเองอะ
เอาระดับห้า สี่ร้อยห้า ตามมัน
เจอไอ้สัตว์
เจเจยองยองยอง
เฮ้ยกูออกเฉยเลยอะ
เข้ามาด้วยทำกู
กูบักอะแต่แกต้อง
บักอะไรวะเห็นยืนอยู่
ก็กูบักเนี่ยกูออกเลย กูกูเข้าไปแล้วกูจมดินเลยอะต้อง
เท่มาก
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับที่ที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe บาย